คุกกี้เคยได้ยินคำว่าอูบุนตูไหม
อูบนตู้
อูบุนตู อูบุนตูเนี่ยเป็นปรัชญาของชนเผ่าในแอฟริกาแปลว่า I am because we are ที่ผมเป็นผมเนี่ยเพราะมีพวกเราผมเป็น Professor Almond ได้ก็เพราะทุกๆคนรอบตัว
อืม ก็พอจะเข้าใจอยู่นะ แต่ขยายความอีกหน่อยสิ
เอาอย่างนี้ลองฟังเรื่องเล่าจากงานวิจัยอันนี้ก่อนมีนักมนุษยวิทยาหลายท่านเขาไปวิจัยกับเด็กๆเผ่าซูลูในแอฟริกาเขาเอาขนมไปวางใส่ตะกร้าใต้ต้นไม้แล้วบอกเด็กๆว่า ใครวิ่งไปถึงตะกร้าก่อนจะได้กินขนมอร่อยๆลองเดาสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นพอเขาให้สัญญาณ สาม สอง หนึ่ง โก้
ก็วิ่งแข่งกันตับแลบเลยสิ
ผิดครับ
หึ
ปรากฏว่าพอเขานับสาม สอง หนึ่งเนี่ยเด็กทุกคนก็จับมือเดินไปถึงตะกร้าพร้อมกันหมด
เอ๊ะ
เด็กๆบอกว่ากินพร้อมกันอร่อยกว่ากินคนเดียว
โอ้โห
นี่เป็นสิ่งที่พวกเขาถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆปรัชญาอูบุนตูบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวการที่เรามีตัวตนขึ้นมาได้เนี่ยเพราะเราสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่ตลอดสังเกตไหมว่าถ้าคนใกล้ๆตัวเรามีความสุขเราก็จะมีความสุขไปด้วยถ้าเพื่อนๆเราขยันขันแข็งทำงานเราก็จะมีแรงในการทำงานไปด้วยหรือถ้าคนรอบๆตัวเราพูดแต่เรื่อง negative เราก็อาจจะจิตตกกลายเป็นคนคิดลบไปได้นี่แหละ I am because we are
อันนี้จริงเลย
ถ้าใช้หลักคิดแบบเดียวกันพอเราพูดเพราะๆกับคนอื่นเขาก็มักจะพูดเพราะตอบถ้าเราชอบช่วยเหลือคนอื่นพวกเขาก็มักจะช่วยเหลือเราตอบเมื่อมีโอกาสนี่แหละ I am because we are
ขอเงินหน่อย
อืมได้
เหมือนเวลาเราตอบคอมเมนต์ในโซเชียลอะพิมพ์ทวีตหรือทำคอนเทนต์เราก็ไม่ควรใส่สิ่งแย่ๆเข้าไปในอินเทอร์เน็ตป่ะ เพราะมันก็จะวนเวียนอยู่รอบตัวเรา แล้วก็สร้างสังคมที่ไม่น่าอยู่ใช่ไหม สุดท้ายเราก็เป็นคนที่ต้องอยู่ในสังคมแบบนั้นเองอะ
ถูกต้องเลยคุกกี้
อ๋อแล้วแบบเนี้ยก็อูบุนตูไหมคุกกี้เคยได้ยินมาว่าให้ลองนึกถึงห้าคนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด และตัวเราเนี่ยจะมีลักษณะเป็นค่าเฉลี่ยของห้าคนนั้นแหละ อย่างนี้ใช่อูบุนตูไหมอ่ะ ขอคุกกี้ลองนึกดูก่อนนะ คนที่คุกกี้ใช้เวลาด้วยบ่อยๆก็มี Professor Almond Biscuit อืม เจ้าลักกี้นี่นับด้วยไหมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุกกี้อันนี้ไม่ใช่อูบุนตูนะเรื่องค่าเฉลี่ยห้าคนเนี่ยก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่มันเป็นประโยคที่นักสร้างแรงบันดาลใจชอบพูดกันพอได้ฟังบางคนก็อยากจะเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่คนรวยๆอยู่กันเราก็จะได้รวยไปด้วยซึ่งมันไม่จริงเสมอไปนะเรื่องนี้มีคนเอาไปทำวิจัยจริงจังเหมือนกันก็พบว่ามันไม่ถูกต้องเท่าไหร่มันซับซ้อนกว่านั้นคิดง่ายๆว่าเราเนี่ยใช้เวลากับพ่อแม่มาเป็นสิบสิบปีตั้งแต่เกิดถึงแม้ตอนโตเราเปลี่ยนไปใช้เวลากับคนบางกลุ่มมากเป็นพิเศษแต่มันก็ยังเทียบกันไม่ได้อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นทฤษฎีเรื่องค่าเฉลี่ยห้าคนเนี่ยมันยังมีปัจจัยอะไรมากกว่านั้นอีกเยอะ
อืม ก็จริงนะ วิธีคิดแบบนี้มันดูเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางไปหน่อย ออกจะตรงข้ามกับอูบุนตูด้วยสิ
ใช่แล้วอูบุนตูเนี่ยเป็นการมองทุกๆคนไปด้วยกันปรัชญาเนี้ยยังรวมไปถึงการเข้าใจและยอมรับความแตกต่างด้วยนะไม่ว่าจะหน้าตาไม่เหมือนเราสีผิวต่างกันความเชื่อต่างกันแต่ทุกคนก็เป็นมนุษย์บนโลกนี้เหมือนกันหมดนั่นแหละ ลองนึกภาพพวกเด็กๆที่วิ่งแข่งกันไปกินขนมอีกทีสิ ถ้าคราวนี้ลองเปลี่ยนจากเด็กเผ่าซูลูให้เป็นเด็กต่างชาติต่างศาสนากัน เอามานับ สาม สอง หนึ่ง ให้วิ่งไปที่ตะกร้าเหมือนเดิม ทำไมพวกเขาจะจับมือกันไปไม่ได้ล่ะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถกินขนมพร้อมๆกันได้ มีความสุขไปพร้อมๆกันได้ จริงไหม
ใช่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 
ไม่เกี่ยวว่าเด็กคนไหนจะเป็นเพศอะไร ฐานะยังไง ทำไมเขาถึงจะต้องมากินขนมทีหลังคนอื่นด้วยล่ะ ทั้งๆที่เรากินไปพร้อมกันก็ได้ นี่แหละ อูบุนตู
มองทุกคนเท่าเทียมกัน ทำกับคนอื่นแบบเดียวกับที่อยากเห็นคนอื่นทำกับเรา อืม พอเข้าใจแล้วล่ะ อูบุนตู I am because we are.